ทีมงานเขาบอกว่าพี่เนี่ยตอนเด็กๆแม่คือให้เป็นลูกบุญธรรมของพญานาคคืออะไร
โอ้เรื่องนี้ลึก
อุ้ยที่ถ้าสังเกตที่คอพี่พี่บอยมีพญานาคสองสองฝั่ง
มีพญานาค สองฝั่งเหรอ
ครับ
ใช่ไหมพี่
ครับ
คือยังไงพี่
ก็
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
ก็คืออารมณ์ว่าเป็นเด็กที่ป่วยบ่อย
ครับ
เขาก็เลยแบบว่า ไปฝากไว้เป็นแบบว่า
เป็นลูก
ใช่เพราะว่าที่แม่เมาะอะครับเขาจะทำเหมืองกัน ทุกที่ที่ที่เป็นแบบที่ใหญ่ๆแล้วก็ คือในหมู่บ้านในอำเภอแม่เมาะเขาก็จะมีมีศาล
ครับ
ของ เจ้าพ่ออยู่ ผมก็จะเรียกเจ้าพ่อคนอื่นเขาอาจจะเรียกแบบ
พ่อปู่
พ่อปู่อะไรประมาณเนี้ยแต่แต่คือแม่จะกรอกหูมาว่าให้เรียกเจ้าพ่อก็คือให้ให้ฝาก
ครับ เหมือนเราเป็นลูก
ฝากเป็นบุตรบุญธรรมแล้วขอให้แบบเป็นเด็กที่แข็งแรง
ครับ
อืม
เป็นเด็กที่แบบว่าเออ ไม่ป่วยไม่สอแสอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมมันก็เลยกลายเป็นลูกบุญธรรมมาตอนนั้นเด็กแค่ไหนพี่
โอ้เบบีเลยครับ
ไม่บีเลย
มันเราไม่ได้มีโอกาสตัดสินใจว่าจะเป็นอะไร
แล้ว แล้วในในความเชื่อพอเราโตขึ้นมาเรามีความเชื่อเรื่องพญานาคไหมพี่
ผม อันนี้ต้องขึ้นซับด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเคยให้สัมภาษณ์เรามีมีประเด็น
อ่า
คือส่วนตัวผมอะ เชื่อครับ แบบไม่ได้มีข้อกังขาหรือว่า ใดๆเพราะว่าหนึ่งคือการ ถูกเลี้ยงดูมาในแวดล้อมด้วยด้วยด้วยความเชื่อความศรัทธา
อ่า
ประมาณนี้แม่ก็จะบอกว่าอย่างเวลาจะทำงานอะไรใหญ่ๆหรือว่าไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะโทรถามบอกว่าเออเนี่ยก่อนขึ้นคอนเสิร์ตบอก
บอก
บอกเจ้าพ่อหรือยัง
ได้บอกพ่อหรือยัง
ทำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็น มันเป็นวัดมันเป็นจริตที่งดงามนะ
ครับ
ของของ ของอาการที่แบบว่า
จริงๆก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะ
ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
เออทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใจเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือในมิติหนึ่งเราเราก็เติบโตมากับการศึกษาสมัยใหม่
อือฮึ
เออ
วิทยาศาสตร์ควอนตัมอะไรอย่างเงี้ยผมชอบอ่านไงแล้วสุดท้ายคือแบบ
อ่าอ่า
ผมไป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 เกี่ยวกับ อ่าเรื่องหนึ่งคือ
ความเชื่อ
คือในโลกของวิทยาศาสตร์อ่ะ มันจะมียุคหนึ่งที่มีสตีเวนฮอว์กินที่ที่เขา
ครับ
น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดที่สุดแล้วกับคำถามสุดท้ายว่าท้ายที่สุดแล้วเขาเชื่อในพระเจ้าไหม
อ่า
อือฮึ
มันคือเรื่องเดียวกันว่า ท้ายที่สุดแล้วคือสตีเวนฮอว์กินก็เชื่อในพระเจ้าเหมือนกับเราก็ เชื่อในคำคำหนึ่งของของเขาที่บอกว่า สุดมือมนุษย์อ่ะ มันไม่มี มันไม่มีมันคือมือของพระเจ้าเราเชื่อแบบนั้นนะกับกับสิ่งนี้
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่งดงามครับ
เออสุดแล้วแต่ความเชื่อว่ะ
มัน humble
บางอย่าง
humble humble humble
ถ้าไม่เราพิสูจน์ไม่ได้หรือไม่เห็นเนี่ยมันยังมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง
ไม่มีใช่
ใช่ใช่
นะ
ใช่ คุณบอกคุณไม่เจอไม่ได้แปลว่ามันไม่มี
อ่าแนวนั้น
อืม
คุณไม่เห็นไม่ได้แปลไม่มี
ใช่
ปั้นจันบอกว่าผมไม่มีแฟน
ผมไม่มีแฟน
เอ้า
ไม่ได้แปลว่าไม่มี
ใช่
เพราะแค่คุณไม่เห็น
ผ่านไปแล้ว เทียบเคียงได้ด
อันนี้
ี
เป็นความเชื่อ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮ่าหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด